ดูดวงรายวันวันเกิดทั้ง แปด วันประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ท่านใดที่ติดต่อประสานงานด้านต่างๆ อะไรเอาไว้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองด้วยนะคะ หรือว่ารอลุ้นข่าวดีเรื่องใดอยู่นะคะ คุณก็จะได้รับข่าวดีๆนั้นๆด้วยนะคะ วันนี้ก็มีความสำเร็จดีนะคะ แต่ว่าเรื่องที่ไม่ดีนะคะ ก็มีด้วยนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ ต้องดูแลสุขภาพร่างกายเกี่ยวกับเรื่องดวงตานะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเจ็บปากเจ็บเท้าอะไรพวกนี้นะคะ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือสื่อสารด้วยนะคะ ก็ใช้ด้วยความระมัดระวังนะ ช่วงนี้นะคะ ส่วนด้านของความรักนะคะ ช่วงนี้ความรักก็ถือว่ายังไปได้นะคะ ก็ยังดีอยู่นะคะ แต่ถ้าสำหรับคนโสดนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่อาจจะมีเรื่องที่ตื่นเต้นหน่อยนะคะ ก็ดูๆกันไปนะคะ ส่วนท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ วันนี้คุณก็จะสมหวังได้ดั่งใจนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ ก็จะมีเงินเข้ามานะคะ ท่านใดที่ทำการค้า หรือเกี่ยวกับเรื่องทำเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ หรือขอเจรจาเรื่องเงินเรื่องทองอะไรเอาไว้เนี่ย วันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีๆนะคะ หรือขอความช่วยเหลือจากผู้ใดเอาไว้นะคะ หรือท่านใดที่ก่อนหน้านี้มีดีลงานอะไรเอาไว้นะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องการขอกู้ขอยืมอะไรพวกนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับรับเงินนะคะนะก็มีข่าวดีๆ มีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ ในวันนี้ แต่ว่าคุณก็อย่าไปหงุดหงิดใจอะไรมากมายนะคะ พอได้เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีรายจ่ายออกพอสมควรเลยนะคะ ส่วนเรื่องของเรื่องคู่คู่ของความรักนะคะ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังดีอยู่นะคะ ก็ ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดีนะคะ ส่วนท่านใดที่เป็นคนโสดนะคะ ก็จะมีคนเข้ามานะคะ ก็ลองศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ วันนี้คุณก็จะมีความกังวลอยู่บ้างนะคะ เรื่องสิ่งรอบข้างคนรอบข้างนะคะ เรื่องงานนะคะ เรื่องนายนะคะ หรือสิ่งที่คุณแพลนเอาไว้เนี่ย มันอาจจะมีการเปลี่ยนแผนอะไรอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าสุดท้ายมันก็จะมีความสำเร็จนะคะยังไงก็อดทนนะคะ ค่อยๆแก้กันไปนะคะ คุณก็จะมีความเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะ แล้วก็ทำงานเหนื่อยหน่อยนะ บางท่านอาจจะต้องเดินทาง นะ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะ อย่าไปเร่งรีบอะไรมากมายนะคะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีงานเก่างานที่ค้างๆนะคะ ต้องแก้ไขนะ ท่านที่เกิดวันพุธนะคะ สิ่งที่คุณแพลนเอาไว้นะคะ หรือตั้งใจอยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ย วันนี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนแผนก็ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆทำกันไปนะคะ ทุกอย่างมันก็มีการเปลี่ยนแผนได้นะคะ อาจจะยังไม่ได้สมหวังในวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันหน้าวันข้างหน้ามันก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามานั่นเองนะคะ ส่วนท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะ วันนี้เรื่องการเงินของคุณเนี่ยก็จะมีความ ราบรื่นดีนะคะ ท่านใดที่ทำการค้าก็จะค้าขายดีนะคะ คุณก็ยังมีเงินเข้ามาใช้จ่ายนะคะ แต่ว่าเงินของคุณเนี่ยมันต้องเอ่อมีไว้แบบ ห้ามไปใช้อย่างอื่นนะคะ มันเหมือนกับว่าเงินของคุณเนี่ยมีไว้ก้อนนึงเนี่ยคุณจะไปใช้สุรุ่ยสุร่ายไม่ได้เลยนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำธุรกิจนะ ก็จะต้อง วางแผนเรื่องการเงินให้ดีๆนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็ยังดีอยู่นะคะ คุณก็ยังมีเงินเข้ามานะคะ ส่วนท่านใดที่มีลูกน้องบริวารนะคะ ก็อาจจะมีความกังวลใจเรื่องลูกน้องบริวารมากเป็นพิเศษนะคะ หรือท่านใดที่มีลูกเนี่ยก็อาจจะรักลูกห่วงลูกมากเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่ายังไงวันนี้ดวงชะตาเรื่องการเงินก็ยังดีอยู่นะคะ ส่วนในด้านของความรักนะคะ ความรักเนี่ยช่วงนี้ก็ยังไปได้นะคะ ท่านใดที่มีครอบครัวนะคะ มีคนรักก็ยังถือว่ายังดีต่อกันอยู่นะคะ ท่านใดที่เป็นคนโสดก็ดูดูกันไปนะคะ ยังไงก็ยังมีความลังเลมีความสงสัยอยู่ว่าจะดีหรือไม่ดีนะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ วันนี้นะคะ เรื่องที่คุณต้องจัดการเรื่องการเรื่องงานนะคะ มันอาจจะดูเยอะหน่อยนะคะ งานอาจจะเยอะงานอาจจะยุ่งหน่อยนะคะ ก็ค่อยๆจัดการค่อยๆเคลียร์กันไปนะคะ อย่าไปเบื่อไปเซ็งนะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ยังไงดวงชะตาของคุณต่อไปก็จะยิ่งดีกว่านี้นะคะ ท่านต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ วันนี้ก็มีความโชคดีนะคะ ยังไงดวงชะตาก็ยังดีอยู่นะเอ่อเรื่องการเงินการทองโอเคแฮปปี้ดีนะคะ มีการเดินทางไปนู่นไปนี่นะคะ ก็มีความสุขสบายอกสบายใจดีเหมือนกันนะคะ ท่านใดที่ทำงาน วันนี้ถึงแม้ว่างานมันอาจจะมีความเร่งหรืออาจจะมีความเครียดอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าดีนะคะ วันนี้มีความสำเร็จนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ วันนี้คุณก็จะได้รับข่าวดีๆนะคะ มีเรื่องดีๆด้วยนะคะ มันก็จะมีความสำเร็จเหมือนกันนะคะ ในวันนี้นะ ก็ สิ่งที่คุณดีลเอาไว้ สิ่งที่คุณแพลนเอาไว้ สิ่งที่คุณตั้งใจอยากจะทำนะคะ มันก็เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณวางแผนเอาไว้นั่นแหละค่ะนะ แต่ข้อเสียก็มีนะคะ ในเรื่องของเอ่อเรื่องสุขภาพเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของหนึ่งคือดวงตานะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องการเป็นหวัดเป็นไอนะการหายใจเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายนิดนึงนะคะ บางทีฝนมันตกเยอะเนาะ อากาศมันอาจจะชื้นหน่อยนะคะ ช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองนะ เรื่องฝุ่นเรื่องควันนะคะ บางบางท่านอาจจะคนรอบข้างอาจจะสูบบุหรี่เนาะ หรือไปในสถานที่ที่มีฝุ่นมีควันเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยนะ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ จบไปแล้วนะคะ การทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดทั้ง แปด วันประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงนะคะ ก็ติดต่ออาจารย์ได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์อาจารย์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ